วิธีที่จะให้ คนดีคนเก่ง แล้วก็มีคุณธรรม นะครับไปด้วยกันได้ยังไง แต่มันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะ ส่วนใหญ่คนดีคนเก่งก็ก็จะ โลภ อยู่ในทางโล
โอเค
โลกีโลกียะมาก
ครับครับ
ไอ้พวกเราก็โลกุตระแต่ว่าจะมี
<laughs> จัด
solution ยังไงว่า อ่าในในปาร์ตี้นี้ นะครับมันอาจจะมีโลกียะกับโลกุตระเนี่ย แปดสิบยี่สิบเจ็ดสิบสามสิบ คือให้ทำงานมันสำเร็จอะ แต่ถ้าเราบอกจะทำงานให้เสร็จมันมันไม่เสร็จอะนะแล้วอันนี้ก็โยงมาถึงถึงที่เราอยากจะทำกันเนี่ยที่ไปดูกันมาเมื่อวานก็คือว่า ผมคิดว่าคนเราต้องเกิดมาแก่ เจ็บ
อืมอืมอืมครับ
ตาย แต่ทำยังไง ให้ตายแบบมีความสง่า
อืม
มีความสงบสุข ไม่ห่วงใย
ครับ
นะฮะ แล้วไม่สร้างภาระให้ลูกหลาน ไม่มีเงื่อนไขว่าทำไมลูกหลานอกตัญญูไม่มาดูแลเรา
อืม
อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของการว่าสร้าง Green State
ครับ
Orange State
Orange State Red State
Red State แล้วก็ Grey State
อืม
สี่
อืม
ซึ่งผมไป present ให้ ฝรั่ง เขาบอกว่า คุณคิดได้ยังไง
อืม
นะแล้วเราไม่อยากให้ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยมาอยู่รวมกัน
ครับ
ในตะกร้าเดียวกัน
ครับ
แต่ทุกคนสามารถ ไปดู future ได้ไหมฮะไปดู
Connect ครับ
future ได้เลยว่า
อ่าไปดูด้วย
อนาคตจากเขียวเราจะไปส้มเนี่ยหน้า
อืมอืมอืม
หน้าตาเราเป็นอย่างนี้นะ
อืม
จากส้มไปแดงเราเป็นอย่างนี้นะ
มรณานุสติ
ดูได้ อ่าให้ดูได้
พูดไม่เกินสามนาทีนะ
อ๋อขอบคุณ
พูดได้อีกสามนาที
โอเคครับ
วันนี้
นะแล้วก็เลยว่าหน้าวันนี้เรามี property asset ซึ่ง ลูกหลานเราไม่เอาลูกหลานเราห้าคนไม่เอาหมด แล้วเราก็คิดว่าเนี่ยมันมันคือสมบัติของชาติ ไม่ใช่ของเรา ทุกอย่างไม่ใช่เป็นของเราล่ะใครที่มีศักยภาพ นะครับมีบ้านสำเร็จรูปที่อยู่ในแนวของ Wellness Park คือ
อืม
รักษาสุขภาพ
อืมอืม
ป้องกันให้คนไม่เป็นโรค
อืม
หมอที่เก่งคือหมอที่ทำยังไงไม่ให้เราเป็นโรค
ครับ
ให้เรามีสุขภาพดี ตายอย่างมี ความสุข นะฮะ ไม่ใช่ว่าทรมาน นะครับอันนี้ก็เลยว่าเป็นเป็นเป็นที่มาของเราว่า เราถึงจะมี Wellness Park เนี่ยให้คนมาอยู่เป็น สวน สุขภาพ ทุกขั้นตอน มีทั้งเกี่ยวกับเรื่องอาหาร เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของกายบริหารออกกำลังกายมีกิจกรรมมีจิตอาสาไปสอนหนังสือ โรงเรียนต่างๆอ้าวอาจารย์ล้อเก่งอะไรอาจารย์นมิตรเก่งอะไรอาจารย์นิวัฒน์เก่งอะไรชูศักดิ์เก่งอะไรไปสอน ไปถ่ายทอดวิทยายุทธให้ เป็นคลังสมอง ครับเสร็จแล้วก็อาจจะมี กองทุนเนี่ยฮะเข้าไปช่วยเสริม สำหรับคนที่จะมาในแนวนี้เป็นการสร้างคนสร้างเม็ดพันธุ์ธรรม สร้างสร้างให้มีการกระจายเผยแพร่ไป อันนี้จะไม่คิดถึงตระกูลไม่คิดถึงว่านามสกุลเรา
อืม
คิดถึงว่าอันนี้เป็นมรดกของโลกที่เราจะทำให้เม็ดพันธุ์เกิดขึ้นในทั่วโลกละ ให้เขาเป็นหน่อเนื้อเรา เหมือน เหมือนเขาเรียกว่า เพาะเนื้อเยื่อ
ครับใช่ใช่เป็น
ครับ ไม่ให้กลายพันธุ์ อ่าไปอยู่ทุกจุดของโลก นะฮะโดยที่ หนึ่งตัวเองเริ่มที่ตัวเองก่อนไม่สร้างภาระ
ครับ
ให้สังคมสอง ช่วยเหลือสังคมตามอัตภาพที่ตัวเองมีตามกำลังที่ตนมี แล้วถึงจุดหนึ่งก็ หาคนที่มีกัลยาณมิตรศีลเสมอกันรวมกันแล้วทำในสิ่งที่มันโตขึ้น ตามหน้าบุญใครหน้าบุญมันนะ ทีนี้มาถึงจุดเราเนี่ยก็เลยว่าณวันนี้เกิดสงครามเศรษฐกิจโลกไม่ค่อยดีเนี่ย
อืม
คนทั่วโลก
แพ้ไหม
อยู่ลำบาก
ครับ
อยากจะมาตายในเมืองไทยเขาบอกว่า
อืม
last sweet home แม้กระทั่งคนวัยรุ่นก็อยากมาทำงานในเมืองไทย work from home ส่งไป
อืม
ก็เป็นที่มาของ แสนสุโข Wellness Park
อืม
ที่จะมาทำตรงนี้
อืม
ทีนี้คนที่มาทำตรงนี้ ไอ้พูดนะพูดง่ายฮะ ทำนะทำยากมาก เพราะว่าการทำเนี่ยไม่ใช่แต่มีวิชาการนะฮะมันต้องเอาใจลงไปเล่น
อืม
แล้ว ทุกคนจะต้อง มีปลายทางร่วมกันคือคือสร้างคน นะฮะก็ต้องมีในเรื่องของมูลนิธิเรื่องของการที่จะคืนกำไรให้สังคมเข้ามาอยู่เป็นหลัก นะมีหลายคนมาติดต่อผมเนี่ยต้องการจะเป็น business อย่างเดียว ผมก็ไม่เอา
อืม
โดยเงื่อนไขเนี่ยเมื่อผมคุยกับอาจารย์อาฝ่ายฝันเนี่ยว่า มาแต่ถ้าไม่มีตรงนี้ไม่ต้องชวนเข้ามา
อืม
คือมันจะเสียน้ำใจกันแต่ต้องหลักต้องมีตรงนี้ก็เลยฝากท่าน
อ่ะ
อาจารย์มิตรว่าใครจะมาทำตรงนี้เนี่ย ต้องทะเลาะกันก่อนเลยว่าเรา เรามีมีความคิดอย่างเงี้ย ที่จะคืนกำลังให้ให้เป็นระบบ
อืม
และมีรูปแบบ
อืม
ไม่ใช่ไปขอบริจาคเป็นครั้งเป็นไม่ใช่ต้องมีระบบเลย เพื่อจะเอาเงินนี้ไปสร้างโรงเรียนอย่างที่
อืมครับ
ท่านล้อเดิมแท้คุยกับผมนั่นนะโรงเรียนสร้างคน
อืม
ให้ทันโลก
ครับ
ไม่ใช่เก่งแต่ทางธรรมแต่ทางโลกเนี่ยมันแพ้เขาร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นไม่ได้
ครับ
เออต้องเก่งทั้งทางโลกและทางธรรม
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นหลักแล้ว แค่นี้ครับ
ครับ